ยินดีชัยชัยชนะของรุ่งเรืองเล็กครับ แล้วก็ยินดีกับน้องนุ่มนิ่มด้วย
ครับ
ค่ะ
หัวหน้า
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
คณะของ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เรา นะครับผม โอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกว่าตัวเล็กโค่นตัวใหญ่
อืม
สะใจจริง ๆ ถามนักมวยก่อนนะ ก่อนที่ถามหัวหน้าคณะ รุ่งเรืองเล็กไฟต์เนี่ย ตอนที่ประกบมาเจอกับนักมวยตัวใหญ่กว่ารู้สึกไง
ก็ธรรมดาครับเขาประกบมาเราเจอเราก็เจอได้ครับ เราไม่ได้อะไรครับ ก็แค่ฝึกซ้อมให้เต็มที่ทำที่เราเต็มที่ได้ครับ
อือหือไฟต์นี้นี่ซ้อมนานขนาดไหน
ไม่นานครับก็ประมาณยี่สิบวันครับ
ยี่สิบวัน
ครับ
ยี่สิบวันนี่เต็มร้อยไหม
ก็เต็มร้อยครับ เราซ้อมมาตลอดครับ แต่เราไม่ได้เร่งเรามารอเร่งเอาทีหลังครับ
อ๋อนะครับ ดูคลิปการชกของเขามาก่อนไหม
ไม่มีเลยครับ ไม่เคยดูไม่เคยรู้จักเขาเลยครับ
ขึ้นมาวัดข้างบนเลย
ใช่ครับ
อือหือนะนุ่มนิ่มรู้สึกไงบ้างกับไฟต์นี้
ก็ประทับใจค่ะ ประทับใจน้องค่ะ ก็เราเอ่อดูเอ่อนุ่มดูเกมมาแล้ว เอ่อตอนแรกที่ดูกันมาก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอจริง ๆ พอวันใกล้ชกเนี่ยเหมือนเอ่อเริ่มรู้จักชื่อเสียงเขาว่าเขาได้แชมป์อะไรมามั่งอะไรมามั่งมีมีหวั่นหวั่นค่ะ มีหวั่นหวั่นยอมรับใช่แล้วเอ่อต้องยอมรับว่าค่ายเขาก็เอ่อซ้อมวีนัมมวยไทย
เครียดแทนน้อง อือหือ
คือตั้งใจชกวันอยู่แล้ว มาเพื่อกอบโกยวันกันอยู่แล้ว แต่ทีนี้พวกเราอะก็เหมือนเด็กใหม่เพิ่งเข้าวัน ใช่ค่ะมันก็กันว่าเออกลายเป็นว่าเราก็กดดันกดดันด้วยว่าเราจะสู้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้น้องทำได้ดีค่ะ แล้วเอ่อบีบบังคับด้วยว่าเอ่อตัวเล็กต้องเดิน ถ้าไม่เดินเนี่ย เราเสียเปรียบ วันนี้น้องชกออกมาดีมากค่ะ
ใช่นะครับ เกมจบเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นลูกเล็กนะฮะ มีอยู่ช็อตหนึ่งที่เราต่อยเขาได้ได้นับลงไป
ครับ
ร่วงลงไป หมัดไหนฮะ
หมัดซ้ายครับ
มันช็อตช็อตนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
น่าจะเขาเข้ามาครับ แล้วเราก็บวกไปครับ แต่มันโดนน่าจะโดนขมับเขาครับมันก็เลยทำให้เขาล้มลงไปครับ
อ่าฮะ ตอนนี้นับแปดนี่รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับคิดว่าตอนนั้นน่ะตาเรามันมองไม่เห็นแล้วครับ ต้องถ้าจบได้ก็คือจบครับ โบนัสไม่ได้ไม่เป็นไร แต่เราอย่าเจ็บเยอะก็พอ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะตาเราโดนโดนโดนนิ้วจิ้มไปทีหนึ่ง
ใช่ครับ
มันตะเกียงดับไปตอนนั้นรู้สึกว่า
มันเห็นข้างเดียวครับ แล้วมันเห็นเป็นภาพซ้อนเป็นแบบ แล้วมันก็ดับไปสักพักหนึ่ง
อืม
อ่าฮะ
ก็เลยแบบคิดว่าถ้าเราไม่เจ็บก็ดีกว่าครับ เราถ้าจบได้ก็คือจบเลยครับ
นะจนกระทั่งช็อตเผด็จศึกนะฮะช็อตนั้นเป็นไง
ครับ ก็ต่อยหมัดขวาไปครับจำภาพไม่ได้ว่ามันมองไม่เห็นมันเอียงขวาไป ผมก็ขว้างไปนี่แหละ มันก็ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า
อ่าฮะ ก็เรียบร้อยเลยเป็นงาน
ครับ
นะฮะ ก็ได้ชัยชนะ
ครับ
อย่างเหลือเชื่อว่าก็เจอหลายคนบอกว่า โอ้โหเป็นรองเยอะแยะเลย
เขาไม่เขาไม่คิดว่าผมจะชนะเลยเขาคิดว่าผมไม่มีแขน
แต่ นะ อ่าและน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าโบนัสไม่มา
ครับ
นะ
ไม่ไม่เป็นไรครับ ขอแค่เราไม่เจ็บเราโดนจิ้มตาปวดตาครับตอนนั้น
ครับผม
อันนี้อันนี้ผมขอถามนิดนึงครับเอ่อคุณนุ่มนิ่มครับ พอรู้ว่าทางนักมวยของคุณเป็นรองอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันรองค่อนข้างแพงอ่ะ
อ่าค่ะ
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอาถามว่าเอ่อกดดันเรื่องสรีระมากกว่า แต่เรื่องการชกแล้วก็หัวใจไม่ไม่ได้กดดันเลย เพราะว่าหนูเชื่อว่าหนูทำมวยมาหนูซื้อใจนักมวยได้ทุกคน นักมวยจะไม่ทิ้งตัวง่ายๆแน่นอนนะคะ แล้วก็เอ่ ก็บอกน้องค่ะว่า แพ้ชนะไม่ได้ไม่ได้โฟกัส โฟกัสว่าจะทำยังไงให้น้องได้มีชื่อเสียงต่อยที่ ONE อีกครั้งค่ะ โฟกัสแค่ตรงนั้นเลย
อืม ครับผมก่อนหน้าการชกวันเนี่ย มันจะมีดราม่าเกี่ยวเรื่องของค่ายทีเอ็นมวยไทย
ค่ะ
นะน้องนิ่มคงรู้อยู่แล้วล่ะนะแล้วคุณพ่อก็เอามวยไปชกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
อีกฝั่งเนี้ยในส่วนของเกียรติเพชรเหลือทางลูกเมืองเล็ก
อืม รุ่งเรืองเล็กใช่ค่ะ
คนเดียว
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นเครียดไหม
ก็ไม่ได้เครียดค่ะ มันเป็นการทำงานแยกแยกส่วนกัน ก็คุณพ่อก็เอ่อมีนักมวยของเขาอยู่แล้ว อันนี้หนูก็เป็นเออถือสิทธิ์นักมวยในคนนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็อยากให้เออแล้วก็มีพี่เดียก็ให้โอกาสน้องได้ต่อย ONE ก็บอกกับพี่เดียแล้วว่าเออยังไงรุ่งเรืองเล็กหนูทำให้เต็มที่แล้วก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
ก็คือวันก็ได้เจ็ดสีก็ได้
ได้หมดเลยค่ะเต็มเต็มที่อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่หนีไปไหน
อืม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 นะครับแต่ในวันนี้นี่ชกเพียงแค่ยกเดียวเท่านั้นนะยังไม่ได้เห็นดำเห็นแดงอะไร
ค่ะ อืม ใช่ใช่
มากมายเลย
กะว่าดูเดือดกว่านี้หน่อย
นะน้ำหนักนิดนึงลูกเล็กวันนี้เราต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
คิดว่าเป็นไง เวทนี้
ก็ได้ครับ น้ำหนักเราต่อยร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับ
ประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
อ่าฮะเราต่อยวันลุมพินีนี่ไฟต์นี้ไฟต์ที่สอง
ใช่ครับ
ไฟต์แรกเป็นไงฮะ
ไฟต์แรกชนะคะแนนครับ
ไฟต์นี้ชนะน็อก
ครับ
โอ้โหสองไฟต์แล้วนะนะครับผมตั้งเป้าไงฮะในวันลุมพินี
อ่า
ก็แล้วแต่เขาจะจ่ายครับ ถ้าจ่ายมาเราก็ซ้อมเต็มที่ต่อยที่ไหนเต็มที่ทุกที่ครับ ไม่มีเกี่ยงครับ
แล้วใจอยากจะชกสามยกหรือห้ายก
ต่อยสามยกดีกว่าครับ ชอบมันกว่า
เหมาะกว่า
มัน
เหมาะกว่า
ไม่มีเสียงปี่ไม่เต้นไม่อะไรเต้นคือใส่เลยครับ
ต่อยแล้วสบายใจ
ใช่ครับพลาดมาไม่เป็นไรเรานวมเล็กเราก็รับรับได้ครับ
โอเคอ่ะ
นะครับผมนะอ่ะหนุ่มนิ่มวันนี้นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในการชกวันสำหรับลูกเรืองเล็กนะฮะเอ่อคุณอยากจะบอกอะไรกับแฟนมวยบ้าง
ค่ะ ก็อยากเอ่ออยากให้เอ่อแฟนคลับนะคะ ก็ให้กำลังใจรุ่งเรืองเล็กนะคะ ในในการที่อยากให้ต่อย ONE อีก อยากให้รุ่งเรืองเล็กมีเอ่อชื่อเสียงใน ONE ค่ะ
อืม
อยากให้เขาก้าวกระโดด
ก็ก็เหมือนกับ
ในในจุดตรงนี้ค่ะ
ตั้งเป้าไว้เลย
ตั้งเป้าไว้ค่ะ ว่าคนนี้ทำได้แน่นอนค่ะ
นะสัญญาได้ก็ดีว่าอย่างนั้นถ้าเป็นในในในอนาคต
ใช่ค่ะแล้วก็นุ่มนุ่มตั้งเป้าเขาไว้จริง ๆ ค่ะ ว่าจะต้องทำให้ได้ สัญญากับน้องด้วยว่าจะไปไปให้ถึง
อืมหือลูกเล็กๆอะไรคุณอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับของคุณบ้าง
ค่ะ
ก็ขอบคุณครับที่ตามเชียร์ตามเป็นกำลังใจครับ ถึงคนอื่นจะบอกว่าผมชนะไม่ได้ แต่บางคนก็ยังมีมุมมองว่าผมชนะได้ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับ
ไม่ถามจริงๆก่อนหน้าการชกเนี่ยโลกโซเชียลเนี่ยเขามันกดดันคุณเยอะมากเลย คุณคุณเครียดไหม
ไม่ครับเขาเขามีมือมีเท้าเราก็มีเราก็สามารถน็อกได้ครับ
อืม
แล้วก็แสดงเห็นได้แล้วว่าเราทำได้
ใช่ครับ
ครับผม
ถึงเราจะตัวเล็กกว่า แต่เราก็มีประสิทธิภาพพอครับ
ยอดเยี่ยมครับลูกเล็กๆครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
มาเก่งมากเลย
โอเคจ้า
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
อะไรนอกนะ
จบไว